พี่น้องนักหนาได้มาร้องได้มารำก็ที่ทองดำได้มาเล่น เพื่อใจหย่อนและใจยานั้นใจสั่นนั้นใจยาวพอดำเองเป็นเพลงเขาคนเรียกแม่ใหญ่แล้วใจเย็น ใหญ่แล้วใจเย็นจะปลูกมะยมผสมเล่น เท่าใจ อยู่ ถ้าฉันไม่เล่นแล้วเพลงโคราชไม่รู้จะหา ไปทำอะไรโทษไข่ดาวฉันก็โทษได้แต่แกงมารุมนั้นเชิงอร่อย ทองดำบ้านหนูเล่นเพลงนานเล่นเพลงโบราณแต่ไม่ใช่เพลงน้อยถึงเท่าก็ช่างคอยฟังก็แต่เนื้อกลอนเพลง โน ขอบคุณค่ะขอให้รวยรวยทุกคนเด้อหนูนาสมจิตจ้าหนูนาท่านสมจิตจ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะหนูนาเด้อขอให้รวยรวยเด้อ
ถึงเท่านี้ก็ช่างคอยฟังนะแต่เนื้อเอ้ยนี่ว่ากรอนดอกนาพี่น้องนา เพลงเน เกิดมานานแน่แล้วเราก็ยอมเท่ากันเสมอน้อยเมนานวลก็ฟังเนื้อเพลงนั้น ว่าร่างกายก็เท่าเกินเห็นเท่าเดินเท่าก้าวถึงจะหนุ่มหรือจะเท่าค่ารถเขาเก็บเท่ากัน อีเมคนก็นะไม่พูดในเท่าก่อน เท่าออกี้นะเย็บนวมหัวน้อยก็ยังคอยทางเนาไม่ว่าที่ก้าวไปทางไหน แต่ว่าทองดำไม่เท่าเท่าไรไม่เชื่อถามหนุ่มซุ่มทางนอก แต่ทองดำนี่นะเราก็ยังไม่เท่าเกินคนดอกยังมีแรงเดินไปรับเงินเดือนอยู่ดอกไม่คน ดี ท่านเท่าเท่าไรเนี่ย ยังเลยเห็นเม็ดไฮโลอยู่ตรงนั้น เองขึ้นมาทางนี้เบิ่ง มันเป็นโนน ขึ้น
มาเจอหน้ากันแล้วมันก็ต้องถามข่าวกัน กยาวัชนะและนาสุรเกียรติ นี่ถามข่าวเกิน และดูพี่แต่งภูมิก็งามมันนุ่มมากระเทินวันนี้แม่คนงามจะต้องถามข่าวแก จะดมมองนมบนเกิดเป็นคนกับนมมีอายุแกได้เท่าไรปีถึงยังเลยละนมแม่ ละนมแม่เหมือนน้องรถวิ่งแช่ พนมมือมอไม่ถามทวงถามทักว่าถามลักถามทานะนานๆจะเนอเจอกันวันนี้กลุ่มนางต้องถามถึง ไม่ยังนอกยังในฉันยังสงสัย อยู่อย่างหนึ่งมาเล่นเพลงกันนางแกทันละนมมาแล้วหรือยัง โน
เอ้ยมาเล่นเพลงกะนางพี่ทันละนมและนานุ่งเอ้ยมาเลวหรือยังโน ทั้งนมกล่องนมกระป๋องฉันก็ลงมาทุกยี่ห้อแต่กินได้ก็ไม่สนุกเท่านมหมูนี่ว่าจักที่ทำเอาอย่างไหน ว่าแต่เกิดได้ใหญ่มาฉันก็กินแต่นมแม่พอมาเห็นนมเกอยากที่กินนมใหม่กินนมใหม่ก็เชิงที่หัวนมใหญ่ นมมาหมอฉันเคยกินแต่นมโคทั้งนมเขนนมคนพอมาเห็นนมคนจักที่กินนมใคร มาเจอน้องเจ้าของนมก็จักที่ชมมาเอาอย่างไหนดูนมเข่งเนี้ยก็มันมีน้ำพอได้หม่ำหรือยัง โน
ทำไมยังถามอย่างนั้น แกหิวนี่ ของฉันน่ะไม่เท่าไรหรอกแกหันไปทางหลังหัว
มึงอย่าหันไปบ่อยมึงไม่รู้จักไฟนี่
เสียงว่าดูนมเก่งเนี้ยมันทันมีหน้าแม่ได้อามัมเรียงโน จักจะทันมีไอเข้าใจสมัยพอคนป่อนมสาวๆไม่มีสะแล้วไม่ทำอย่างแนวยังโน จะบอกก็เธอรู้เห็นไม่ไรเหม็นไรเน่านมแสนมสาวๆจะทันมีน้ำอะไรโน น้ำอะไรโนเช่นกระแขกเมืองนอกยังขนาดไรนมเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยไร เอ้ จะหล่อพองามงอนไม่ทำเป็นโซละเป็นสั่งไม่ทันมีน้ำดอกนมยีนางจะบอกให้เห็นไปเป็นสี่จักชายเขาว่าชายออกกุ้งนางจะบอกพี่ชายอีกน้ำนมไม่ออกน้ำเยี่ยวจะเอาไม่เล่าพี่ชาย เอ้ย
เอ้ยถ้าเยี่ยวไม่ออก น้ำนมไม่ออกน้ำเยี่ยวนี่จะเอาเนี่ยนาน้องเอ้ยนี่คนตั้งใจฟัง ไม่เราพี่ชายเอ้ย มาขอกินน้ำนมกุ้งนางจะให้กินน้ำเยี่ยวมันที่ไม่เหม็นเปรี้ยวเท่ๆนี่เว้ย ขอให้แม่ชายคิดวันนี้เล่เนื้อชายอ่านนะ เมื่อหนูโกยโลกับไม่โลบาปโลกรรมรู้ทั่วนมไม่มีน้ำยังเสือโหมาโลกันโหมาโลกันโลลางโลกายเนื้อไม่ใช่โลกาย โล เกยแต่พระเทศยังหมายเลพูดเป็นไม่เลไม่เหลียวมาขอกินน้ำนมกุ้งนางจะให้กินน้ำเยี่ยวพูดเป็นไม่ลบไม่เลีก จากคุณเขาคุณออกพี่นี่จะบอกก็แม่คุณอีกถ้าเยี่ยวไม่ออกให้ผู้ใหญ่เพชรสวนเอาไม่เล่าแม่คุณ ทีมงานโนนสูง บัญญาคา คนยาคาคนโนนสูงคือกัน เดี๋ยวแล้วผู้ใหญ่เพชรก็เดินมาหาผู้ควบคุมนะบอกว่าเอามาให้ฉันจะ500เบิ่ง เรียกขนาดนี้เดียวถ้าไม่มามันก็ไม่คือ มันไม่ใช่อ่ะ
โอ้ผู้ใหญ่เพชรนี่แกมีเครื่องสวนมาเถอะนะ จริงๆนี่ผู้ใหญ่ เครื่องสวนมีนี่ ให้อีนางยืมไปสวนตะบานเดิง <laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่ไม่มีเสียแนวโนนสูงสักที ของแท้ ผู้ใหญ่เพชร นี่ชอบเพลงโคราชเป็นนอนแนวเพลงโคราชด้วย
ว่าแต่ก่อนจะเคยเห็นนี่มาเล่นเพลงวันนี้ และนาสุรเกียรติเอ้ยยังได้เห็นนั่น เองก็ศิลปิน คนละถิ่นละทานตัวน้องนั้นแสนดีใจที่ได้เห็นหน้า ดูหน้าตากะขาวสะอาดคือกระนาดผู้ว่าในนักแสดงหนังไทยคู่กับนางภาวนานางภาวนาแน่มาเล่นหินนา ดีละมาโน กินพริกผงย่อมมีเพชรมีเหตุย่อมมีภัยจะผิดดูหน้าพี่ชายแต่งตัวก็ดีมีภูมิ เสวยอิ่มเสวยนำแต่งตัวมาง งามเนาะวันนี้ แห่เว้ยหนุ่มเป็นหน้าอยากได้ไปไหวคุณอีนินกับบ้านแท้เว้ย โน ไปไหมไปไหม
เอ้ยเสียงว่าเป็นนายอยากได้ไปไว้คุณนี่นิน เลนานุ่งเอ้ยก็บ้านเทเวยโน อีตอนแรกนี่ก็มาทวงว่าชายมันงามมันโหล แต่อีตอนปลายทำไมเชิงนักมาพูดคักเทเวยนี่ เองเกิดเป็นซักนักแสดงพูดไม่เมงเอ้ยไม่หมดหรือว่าพี่น้องมึงตายหมดหาคนอยู่คุณมาไม่มี อยู่คุณมาไม่มีนี่อีเมนามนพูดกันไม่หมายหมด หมายโม ไม่ว่าดำว่าโมมได้ยินแม่หมอมน้องว่ามาโอ้จะให้ไปอยู่แต่ถุนนี่ว่าโคยขุนหมานี่นาข่าวไม่ยว่ามันสดที่นี่เนื้ออุ่นที่พี่ไปขุนอีนินนั่นพอหมาอิ่มหนำเองรำกันโนเจ้าของอีนิน โน
ไม่ยังรู้จักหาบ่อนเขาโกเจ้าของเกินโน เสียงว่าพอมาอิ่มนำเองก็ล่ำก็โนเจ้าของอีนี่โน ดูมันว่าเถอะ มีปากเดี๋ยวพูดไปไม่อายแม่อายพ่อที่ตามมาช่วยทำบุญไปอยู่คุณอีนินนั่น พี่พูดอะไรวางอะไรวางลายเองคือว่าน้องไปเล่นเพลงต่างจังหวัดอีกหลายวันวัดอีกหลายวันเพราะคนภูมิหนุ่มแวงพี่อย่าพูดหาลายแวง ลายเวอ ไม่ปากอย่าพูดไปไม่อายผู้ชมไม่ได้มาคมมาคูที่เจ้าของหมามันไม่อยู่ฉันเวทนาแต่มาคอยสีต่างว่าช่วยทำบุญไปอยู่คุณ อีนินหน่อย แล้วแกก็สร้างมาน้อยฉัน สักตัวเนิบผัวอีนิน นะ
เอ้ยแล้วสั่งหมาหน่อยให้ฉันสักตัวดอกนึกว่าผัวนินเนอ จะให้คนไปเอาหมาที่เขาท่านิว่าเธอฉันไม่พูดให้ยินนินลบงามเมยนินหนี ไม่ได้นกใดในใดไรใดนาให้พี่ไปเอานี่ก็หมามันที่ใช่ใดนี่ ใช่ใดนี่ได้มาเจอกันก็นางเดี๋ยวไม่ใช่ใดเหนียว ไม่เข็ดนินดอก หมูมันได้เนื้อควันดินอยู่บองพระธงอยู่โบสถ์โอ้ฉันว่าแต่พี่น้องกุ้งนางตายหมดโอ้นี่มีงานบ่อยเลยไม่ค่อยอยู่บ้านจะให้นายสุรเกียรตินี่เขาไปเบียดขุนอีนินนั่นพวกคุณนำหมาสนุกมึงก็อย่าไปนึกถึงอีนินเนอ เนอ
ปันนั่นเลยมีสุรเกียรติ ไอ้คีโมใหญ่ นี่ต้องให้คนรู้จริงเปลี่ยนคู่เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นมวยเราต้องเปลี่ยนคู่ มันหลายคู่เดี๋ยวมันจีว่าไม่เมิด
มา ต้องตามอาวุโสเด้
ถ้ารุ่นนี้ไม่กล้าดอก ไม่กล้าดอก ไฟไหม
ไม่เบิดดอก <laughs> ก็วันนี้ได้มาเจอหน้า ได้ละเนื้อมาปะ ดอกหน้าเก่งเอ้ยพี่เอ้ย ละเนื้อวันนี้ นานๆมาเจอพี่ชายอยากถามไทยพ่อคนดี ลองตอบน้องสักวันนาอย่าด่วนหาวันคุณว่าพี่เอ้ยวันนัว ไม่ทำเป็นเพื่อเป็นพาปลูกสลาเป็นผักพอเห็นหน้าก็นึกรักจะใครน้อยได้มาเป็นผู้ ใคร มาไหม <laughs> มีมา ได้มาเป็นผู้อยากนำตัวเป็นพันแต่พอได้เห็นกัน ก็เป็น พอช่างสมภูมิมีเพศไม่มีเหตุมีภัยจักได้เมียบ้านไหน คือเป็นผู้ดีมีภูมิ นาพี่นวลพ่อป้านายเลยอยากถามไทย สักอย่างหนุ่ม เล่นมาเพลงมาจนถึงปีนี้ พี่มีเมียน้อยเอาไว้ด่าแนวแกเลวหรือยัง โน เคยมีเมียหน่อยแต่เขาบอกว่า
ว่ามีเมียน้อยเวคอยด่าเนียวดอกนานี่แกแล้ว ดอกนาพระนี่ หรือยังนอ
อาเจียเจ้าชาย
จักเมียน้อยจะเอากันไหนเพราะร่างกายฉันมันไม่รอวันนี้มาปะไม่แก้มปอกจะให้เราบอกกันอย่างไหน แต่ใจก็นึกมานานอยากได้คือกันได้เมียน้อยยืนน้ำลายไหลย้อยปันเห็นนมเมียนาย นมเมียนายเนื้อแต่พี่นี่ยังนึกเนื้อไม่ให้เมียเหนียว และมีเอียเนื้อสบู่ไทยไม้เทงพูดเรื่องเรงฉันก็ไม่ถอย ทรงนึกอยากได้เมียน้อยชอบแท้ๆแต่บุญไม่ถึง ก็จักจะทำกันอย่างไหนน้อยยังจะได้ สักคนหนึ่งถ้าเวทนาก็หาเมียน้อยให้เบิ่งจักคน
ผู้ใหญ่อยากได้แต่ก็จะนี่
เอาก็อยากได้เลยเว้ยเนาะ
ส่งเสียงดัง ถ้าหากโซซาก็หาเมียน้อย ดอกนากิ่งนาเอ้ยพี่เอ้ยนอสักคน ที่เอารุ่นน้อยรุ่นใหญ่ที่เอารุ่นไหน กันเราเธอ ลองบอกน้องจักคนหนึ่งไม่ให้คนหนึ่งคนนาน ไม่เคยได้ชอบก็น้องเธอเลยเจ๊ก่อนก็เคยมาเลยมาลงก็นานเราไม่เศร้าที่ก็อยากเก็บหนาวมาหนึ่งเดียว
โอ้ ไม่ปลอดภัยด้วยดิ
มันโดนอะไรนิ่มๆ
กรรมการขอกระจับด้วยนะครับใส่กระจับเล่นนะครับ
ก็อยากรู้มันจะเป็นยังไง
มันก็อยู่คือเก่านั่นแหละ ช่วงนี้มันพาน้องมันสุขแต่วัน
น่ายังไง
โอ้เขาหยอกนะลูกเขาหยอกเขาหยอก
แกไม่ต้องกลัวฉันดอกฉันมีทำไมดอก
นอนซะลูกนอนซะ
มา
ไอ้กูมันไม่เท่าไรดอกลูกกูเนี่ยมันดื้อ
ฉันไม่ทำไมแกดอกไอ้ฉันจับแต่ฉันก็จับเหรียญเฉยๆดอก
มันจึงลำบากมึงเนี่ยลูกกูลูกมาแล้ว
ไม่เคยได้จองก็น้องเธอเอ้ยเสียก่อนก็เคยมาเนยมานุ่มก็นั้นเราไม่สาวนี่คงน้องอยากกินหามาหนึ่งมานาน หนามาหนึ่งมานานเจ้าเก็บสองเนาเราฉัน ไม่พันดอกอีกตัวหนึ่งมันไม่ได้ลาม มา เดินหนังสือเป็นหมายวัดว่าลงพัด หมายวูว่าเธอที่ถามตามกระทูที่โมกใดให้ไม่ว่า ก็เธอเกิดเป็นมนุษย์จะเอาให้สุดเอ้ยมานะอยากถามว่าผู้ชายทำไมอยากได้เมียน้อยให้เราฉันมา เนอ มันเป็นย้อนไอ้ ทำไมผู้ชายอยากได้เมียหน่อย
ทำไมผู้ชายอยากได้เมียน้อยดอกนานี่ให้เรา
จ้ะ
ดอกนาพระนี้เอ้ยมาเนอ บางคนก็มองเอาของใหม่เขาเข้าใจอยู่ดอกเธอ ดอกนาไม่ให้มาเน่งดอกงามเอ้ยมาไหน
ใช่
เขาก็ไม่ถือไม่ซาพูดไม่ซาเอไม่สมเมียเก่ามันพัดลมพอชัยนานแล้วมันไม่ขาย
โอ้เหมือน
นานแล้วมันไม่ขายเด้แม่คนสวยบางคนก็ไม่ส่งมา ไม่ เสริมอย่างนั้นเละแม่เนื้อเลี้ยงก็ยอมเห็น เขาได้เมียหลายบางคนก็ได้เมียใหญ่บางคนชอบเล่มมาแต่เมียเล็ก
จ้า
ก็ดูแต่เพลงพรศักดิ์แม่งามพักมายังได้เมียเด็กเขาว่าได้เมียใหม่เอาใจดีไม่มีแต่ด่าคือกะเมีย เดิม
วันนี้ส่งยังไงลูก
มันต้องปลอดภัยไว้ก่อน
ก็เมียเด็กมันไม่ค่อยด่าละเด้อคือพี่หา ดอกนางงามนาอ้าวปลุกนั่งที่ไปไหนเราเรียนไม่พอ30 นาทีเลย โอ้คนก็บ้านเขาโรงพยาบาลนี่เก่ง
ลูกป่วย
ไปปลอดภัยปลอดภัย ไปเขาโรงพยาบาลนี่เก่ง
อ่ะ
ทยอยไปดูแลกันไป
ดูแลกันไป
ดอกนาเก่งเอ้ยแล้วเมียเดิม ผู้ชายเจ้าชู้ส่วนมากนี่ได้หนึ่งก็เอาสองได้สองก็เอาสาม พ่อคนงามชอบหามา แล้วเนือเพิ่มเติมแต่อย่าพายเมียซัก
พี่ทุย
โอ้ยอีพี่กู โอ้ย ขอบคุณพี่ทุยนะจ๊ะ โอ้ยอีบอก
ไปต่อมาให้
ขอบคุณหลายๆเฮงๆรวยๆอีพี่ แต่ขอบคุณมากๆทำให้ไม่เหนื่อยมีอะไร ทำให้เดี๋ยวรับรางวัลจากคุณนาย เรไรก่อน
โอ้ อันนี้ก็หมอเพลงไม่ใช่คุณนาย
นี่ว่าแต่คุณนาย
หมอเพลงคือกันนี่แหละ
หมอเพลงคือ
เสีย
อ้าวคุณนายเรไรให้แล้ว อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
บ้าเงินผัวก็คนเงินผัวก็คือเงินผัว คนละคน
แวะไปร้านเรียกก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งไปไหม
กินประจำกินประจำ ทำให้ไม่เหนื่อยเมียลายหาว่าเมียลวงรักเมียหน่อยหรือ